ทำไมผู้หญิงบางคนถึงยอมรับบทนางอดทน จะถูกตบ จะถูกตี จะถูกทำร้ายจิตใจยังไงก็ยังยอมทนไหว เดี๋ยวคลิปนี้เรามาว่ากันเรื่องนี้ค่ะ คือผู้หญิงบางคนเนี่ย ก็ช่างเป็นนักอดนักทนเนอะ อดทนมาก อดทนได้อย่างเหลือเชื่อ คนรักจะชั่ว จะเลว จะนอกใจ จะตบตี จะเอาเปรียบ หรือทิ้งเราไปแบบไม่ใยดี แถมไปมีคนใหม่มาเย้ยอีก ยังไงซะ หนูก็ยังทนได้ เพราะว่าหนูอยากที่จะอยู่กับเขา ถึงเขาหนีไปแล้ว หนูก็พยายามร้องห่มร้องไห้ เกาะแข้ง เกาะขา อ้อนวอนให้เขากลับมา หมอดูที่ไหนว่าเทพ หมอดูที่ไหนว่าดี ก็ไปมาหมดแล้ว นี่ยังไม่นับเงินอีกมากมายที่ต้องเสียไปกับการเปย์ให้เขาอยู่กับเรา ทั้งหมดที่ทำไปนี้ ก็เพียงแค่เพราะว่า หนูรักเขา แค่นั้นเลยจริงๆ จากประสบการณ์ที่อาจารย์ทำงานมาเป็นสิบปีนะคะ หลายต่อหลายครั้งเวลาที่ต้องเจอกรณีแบบนี้ อาจารย์ก็มักที่จะบอกกับ client ของอาจารย์ว่า หนูจะรักเขามากมายแค่ไหน อาจารย์คงตอบไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าที่อาจารย์บอกได้แน่ๆก็คือ หนูไม่รักตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่แน่นอนและจริงแท้ที่สุด ในจิตใต้สำนึกของคนเราเนี่ยนะคะ มันจะมีสิ่งที่ถูกเรียกว่า self-esteem หรือการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ซึ่งเจ้า self-esteem เนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสารพัด self ด้านบวกทั้งหลาย ทั้ง self-love หรือความรักตัวเอง self-respect หรือความเคารพตัวเอง self-worth หรือความนับถือตัวเอง รวมไปถึง self-confidence หรือความมั่นใจในตัวเอง ถ้าให้เปรียบนะคะ self-esteem ก็จะเป็นเหมือนกับเสาเข็มของบ้าน ถ้าหากว่าเสาเข็มถูกตอกไว้แน่นหนาแข็งแรงดีแล้ว ถึงให้บ้านต้องเจอกับพายุแรงๆซัดเข้ามา บ้านก็จะยังคงสามารถยืนหยัดรับมือสู้ได้ไหว แต่ว่าถ้าหากเสาเข็มถูกตอกแบบตื้นๆลวกๆแล้วล่ะก็ แค่ลมพัดมาแรงๆหน่อย บ้านก็คงเป็นอันต้องพังครืนลงมาได้อย่างแน่นอนเหมือนกัน ทีนี้ เมื่อคนเรามองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองแล้ว เราก็มักจะเอาคุณค่าของเราเนี่ยไปติดอยู่กับเปลือกภายนอก ซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยนะคะ แต่หนึ่งในปัจจัยที่เรามักจะเอาคุณค่าของเราไปยึดติดเอาไว้ก็คือ ความรักค่ะ คนที่ self-esteem ไม่ดี และเอาคุณค่าของตนไปติดอยู่กับความรัก ก็มักจะแสดงออกในความสัมพันธ์อยู่สองรูปแบบ ซึ่งนั่นก็คือ ถ้าไม่ตึงเกินไป ก็หย่อนเกินไป หาความพอดีไม่ได้เลย พวกที่ตึงเกินไป มักจะแสดงออกในรูปแบบของความขี้หึง ขี้ระแวง เอาแต่ใจ ชอบบังคับให้คนรักเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ ตามแบบที่ตนต้องการ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า พวกเขามองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง จิตใต้สำนึกก็เลยแอบกระซิบบอกเขาอยู่เสมอว่า เธอมันไม่ดีพอ มีคนอื่นที่ดีกว่าเธออีกตั้งแยะ ทำตัวแบบเนี้ย เขาไม่มาเสียเวลาอยู่กับเธอหรอก เขานอกใจเธอแน่นอน นี่นั่นนู่นนะคะ เยอะแยะไปหมด สุดท้ายเสียงกระซิบเหล่านี้ มันก็เลยเป็นเหมือนกับไฟ ที่ค่อยๆเผาทำลายความรักที่แสนงดงามที่ตัวเองมีไปอย่างน่าเสียดาย ในทางตรงกันข้าม พวกความสัมพันธ์แบบหย่อนเกินไป ก็มักจะเป็นคนรักประเภท สีทนได้ คือทนมันได้ในทุกๆความลำบาก ทนได้กับทุกๆการเอารัดเอาเปรียบ ทนตะพรึตะพือ ทนทั้งๆที่ไม่ควรที่จะทน คนรักของชาวสีทนได้ ก็เลยมักจะเป็นประเภท เจ้าชู้ ติดยา ทำร้ายร่างกาย ทำตัวเป็นแมงดา ขี้โกหก ไม่ให้เกียรติ ทอดทิ้ง ละเลย และอีกสารพัดความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แต่ถึงแม้ว่าชาวสีทนได้จะต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แบบนี้ สีทนได้ก็ยังเลือกที่จะทน เพียงเพื่อให้คนรักของตัวเอง เห็นค่าของความรักที่ตนได้ทุ่มเทลงไป ถามจริงๆนะคะ อีกฝ่ายเขาจะเห็นค่าของเราได้ยังไง ถ้าเรายังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย ดังนั้นแล้ว หากอยากมีความรักที่ดี เราจึงควรเริ่มต้นจากการมองให้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองเสียก่อน ถ้าเรารัก เคารพ และนับถือตัวเองได้ จะมีคนรักหรือไม่ มันก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะสามารถยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ ได้อย่างมีความสุข ด้วยตัวของเราเอง และเมื่อเราหยุดไล่ตามหาความรักเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ ที่จักรวาลจะมอบรักที่งดงาม และเหมาะสมให้กับเราเอง ดังนั้นแล้ว บอกรักตัวเองบ่อยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวคราวหน้า เราจะนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ